สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะภูมิจะมาอัปเดตสกินแคร์ถูกและดีอยากจะมาแนะนำค่ะก่อนอื่นอย่าลืมฝาก Subscribe ไลค์แชร์กำลังใจให้ด้วยนะคะเมื่อเดือนที่ผ่านมานะคะผมก็ได้มีโอกาสทดลองใช้ครีมยี่ห้อหนึ่งแล้วใช้ไปแล้วรู้สึกว่าชอบเป็นครีมที่ว่าถูกแล้วก็ดีมากอยากจะแนะนำทุกการรีวิวนะคะซื้อจริงใช้จริงไม่มีสปอนเซอร์แล้วก็ไม่อวยจ้าซึ่งครีมวันนี้ที่อยากจะมาแนะนำก็คือ เจ้าตัวนี้เลย bk acne expert bright นะคะตัวนี้สูตร ลดสิวลดจุดด่างดำพวกรอยสิวฝ้ากระ ตัวนี้อยากจะบอก ได้เลยว่าดีมากๆคืออยากจะแนะนำของนางไม่มีน้ำหอมไม่มีพาราเบนใช้แล้วไม่อุดตันไม่มีแอลกอฮอล์เกลี่ยง่ายมากซึมง่ายเนื้อครีมซึมเร็วมากๆไม่มีความเหนียวเหนอะหนะแต่อย่างใดโอ้ยคือแบบว่า ตัวนี้นะคะเป็น essence ที่มีความเข้มข้นเนื้อ essence ของเขาเนี่ยก็จะมีความสีขาวขุ่นเดี๋ยวจะ เอาให้ดูกันจะประมาณนี้นะสีขาวขุ่น พอเราทาปั๊บบนผิวเกลี่ยคือแบบว่าเกลี่ยง่ายมากมีความซึมง่ายมากเนื้อครีมเนี่ยไม่มีความเหนียวเหนอะหนะแต่อย่างใดพอเนื้อครีมสัมผัสบนใบหน้าเรามีความรู้สึกว่ามีความชุ่มชื่นผิวดูแบบว่ามีความแบบเย็นๆนิดนึง คือแบบว่าดีมากในเรื่องของการซึมไวจากที่ทดลองใช้เนี่ยจุดด่างดำนี้คือบอกได้เลยว่าจางไวมากๆจางไวมากขนาดไหนก็คือว่าใน1อาทิตย์กล้าพิสูจน์ได้เลยว่า สังเกตนะไอ้ที่เป็นพวกแบบรอยดำตรงเนี้ยมันมีความเข้มมากพอใช้ไป1อาทิตย์ผ่านไปคือนางจางไวมากยิ่งใครนะเป็นรอยสิวแบบใหม่ๆสดๆเลยนะแล้วก็ใช้นางแล้วก็สังเกตนะภายใน1อาทิตย์จะรอยสิวของคุณแบบจางลงแบบว่าคือจางไวทุกคนสังเกตได้อะที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าพอเราใช้ไปเราก็ สังเกตได้ว่าสิวของเราเนี่ยลดลงคือ แปลกเหมือนกันนะว่าเฮ้ยครีมของนางเนี่ยแบบประสิทธิภาพของนางเนี่ยมันจะดีขนาดนี้ดีไม่ดีไม่รู้คือเราใช้เองเราก็สังเกตหนังหน้าว่าแบบว่าสิวเนี่ยจะค่อยๆแบบว่าลดลงความชุ่มชื้นแบบปานกลางเน้นพวกรอยสิวจุดด่างดำซะมากกว่านะคะ ในเรื่องของหน้าใส จากที่ใช้แล้วก็หน้าเราก็ไม่ได้หมองอะไรหรือว่าจะดูคล้ำไปนะก็เรื่องของฝ้ากระ ผมว่าอันนี้ยังเฉยๆเพราะว่าเจ้าตัวเนี้ยสิ่งสำคัญคือนางเน้นแค่พวกรอยสิวพวกรอยด่างดำจุดด่างดำอะไรอย่างเงี้ยคือแบบว่าจะจางไวมากเป็นขนาดทดลอง4กรัมซื้อมาที่เซเว่นเนาะตัวทดลองก็39 49 บาทถ้าเป็นพวกหลอดใหญ่ก็30 กรัม 30 ml ก็ประมาณราคา380 กว่าบาทเนาะยิ่งช่วงมีโปรก็อาจจะแบบถูกมานิดนึง200 กว่าๆอะไรเงี้ยซึ่งเป็นครีมที่บูมใช้แล้วบูมบอกเลยนะว่าครีมที่ใช้แล้วชอบใช้แล้วว่าถูกกับหน้าเราอะคือเราเป็นคนที่หนังหน้าที่แบบว่าเป็นสิวง่ายเป็นอุดตันง่ายผิวระคายเคืองง่ายอะไรอย่างเงี้ยคือหนังหน้าอย่างนี้คือไม่คิดว่าจะเป็นอะไรแบบว่า นะแต่คือใช้นางแล้วไม่มีความแพ้หรือว่าแต่อย่างใดคือกลับทำให้หน้าแบบรู้สึกว่าเฮ้ยดีขึ้นแล้วมันราคาน่ารักมากนะราคาก็ไม่ได้แพงเลยยังไงทุกคนก็ลองไปซื้อใช้ดูนะว่า เป็นสินค้าที่อยากจะแนะนำถูกแล้วก็ดีจ้าก็ลองไปหาซื้อใช้กันได้นะที่เซเว่นหรือว่าบูธหรือว่าวัสันสั่งออนไลน์นะคะสำหรับใครที่
อะไรก็มีเนาะ
subscribe ไลค์แชร์นะคะหรือว่าติดตามกันเนี่ยมันก็จะมาอัปเดตเรื่อยๆเนาะอย่าลืมติดตามกันนะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย